มันก็แลดูไม่ดีด้วยแหละเอาไมค์ไปใส่ติดไว้ก็ในกระมังอย่างเงี้ยอยากได้ยินเสียงรอบข้างด้วยก็เดี๋ยว ลองดูแล้วกันลองซื้อไมค์มาลองดูแล้วเดี๋ยวพอใช้ไปแล้ว เป็นยังไงก็ค่อยมา ว่ากันอีกทีว่าชอบแบบมีไมค์หรือชอบแบบไม่มีไมค์นะครับแล้ว แล้วทุกคนคิดดูดิแล้วผมก็นั่งแล้วผมก็ถือไมค์อันหนึ่งมันจะเท่ขนาดไหนอะ สวัสดีครับทุกคนจังหวะนี้เราเข้า คือไม่ใช่ไมค์หนีบเสื้อนะที่ผมเล็งไว้อะ เป็นไมค์ที่แบบไมค์ถือเหมือนร้องเพลงอะ <laughs> วันนี้นิกน่าจะมาไลฟ์ขาหมูเล่นบอลนะครับ ส่วนผมผมวันนี้ผมจะติดกล้อง ผมจะติดกล้อง action ไว้ที่ตัวนะวันนี้ผมเอาไว้เอาไว้ตรงอกนะแล้วก็เอาจะเอากล้อง กล้องอีกตัวหรือสองตัวนะครับ อาจจะให้โต๊ดถือตัวก็คือทำทุกอย่างปุ๊บขาหมูไม่เล่นบอล <laughs> วันนี้ production จัดเต็มมากขาหมูไม่เล่นบอล นี่ผมก็พกติดตัวไว้ตลอดนะแต่ผมไม่เคยไม่เคยหยิบมาถ่ายเลยนะผมจะให้ดูว่าในในนี้มีคลิปอะไรบ้างถ้าทุกคนได้ ได้เห็นคลิปในกล้องนี้นะคนจะร้องว้าวว่าทำไมไม่เอามาให้คนอื่นดูบ้าง ผมก็งงเหมือนกันผมถ่ายทำไมเยอะแยะแล้วผมไม่เอามาให้ใครดูเลย สวนสัตว์ที่เยอรมันแล้วนะครับเดี๋ยวนะ ผมจะให้ดูหมูเด้งหมูเด้งตอนที่แบบผมได้กล้องนี้มาใหม่ มันไม่ชัดอะทุกคน ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นี่ครับก็อยู่ในกล้องนะไม่รู้เอาไปเคยลงหรือยังไม่รู้อะเออ คือตั้งแต่ได้กล้องนี้มายังไม่เคยลงครับลงเลยผมไม่ค่อย เอาหมูเด้งมาลงเท่าไหร่แล้วเพราะว่าคน พอคนดูแล้วคนจะแบบว่า คนก็จะนึกว่าหมูเด้งตัวเล็กนะครับเด็กๆหรือคนที่ไม่เคยแบบนี้แล้วพอมาดูก็อ้าวทำไมหมูเด้งตัวใหญ่อะไรเงี้ยถ้าสมมุติเราเอาคลิปเก่าๆมาลง มากจนเกินไปนะครับ คือสมมุติถ้าเราเอาคลิปเก่ามาลงทุกวันน่ะมันก็คนก็จะคิดว่าเป็นปัจจุบันนะผมก็เลย เลือกที่แบบ นานๆจะกดแชร์ขึ้นมานะครับบางคนคิดว่าหมูเด้งตัวเล็กอยู่นะครับเพราะว่าเห็นเห็นคลิปเก่าเห็นรูปเก่าเยอะเกินไปไง หมายถึงเด็กๆนะ แล้วพอมาดูก็อ้าวทำไมหมูเด้งตัวใหญ่จังอะไรเงี้ย เราอยู่เราเอาปัจจุบันเนี่ยครับ เราจะคิดว่ามีฮิปโปเกิดใหม่ ก็จริงๆนะครับประมาณนั้นนะครับก็คือพอลงตัวเล็กเยอะๆเขาก็ไม่รู้หรอกว่าคือหมูเด้งเมื่อ เมื่อ เมื่อนานมาแล้วเขาก็จะคิดว่าอ้าวหมูอ้าวหมูเด้ง เพราะว่าบางคนไม่ได้ติดตามเหมือนเหมือนเหมือนเราไงครับก็คือผ่านๆไม่ได้ไม่ได้ติดตามแบบ คือไม่ได้ติดตามเพจอะแบบเห็นผ่านๆเอาหมูเด้งตัวเล็กก็อยากมาดูอะไรเงี้ยจริงนะนี่จริงนะ วันเด็กเด็กฟรีไหมน่าจะฟรีนะครับดูที่เพจสวนสัตว์ได้เลย หมูเด้งไม่ค่อยกินข้าวโพดแล้วนะเห็นปะ กินแต่ผัก ข้ามข้าวโพดไปเลยอะ เฮ้ยกินไม่กินเอ้ยไม่ค่อยกินอะดูดิแต่ข้าวโพดอะ คุณหมอบอกว่าข้าวโพดฟักทองนะครับแป้งเยอะนะครับ <laughs> ให้กินแครอทแทน เด้งกลัวอ้วน นี่เด็กคีนเด็กคีน เห็นไหม รักษาหุ่น แล้วลมเขามาจากไหนครับเนี่ยวันนี้งงเลย ลมแรงมาก สุตาน่ารัก <laughs> คนกำลังตะมูตะมิเลย โอ้ลม ช่วงนี้จะหนาวขึ้นมาพี่เจ๊สวัสดีครับเจ็ด อ๋อเซเว่นอากาศเย็นอยู่แล้วครับพี่เพอร์ เขาเปิดแอร์ไงวันที่เจ็ดถึงสิบเอ็ดอากาศเย็นลงอ๋อ โอเคครับ พ่อแล้วต้นไม้คอกเด้งต้นไม้เก่าหรือเปล่าหมายถึงอะไรครับผมหมายถึงอะไรอ๋อหมายถึงต้นเนี้ยเหรอ ต้นนี้เก่าแต่ยังไม่แก่ครับผมคือไม่ต้องกลัวล้ม มวลอากาศเย็นจากจีนลงมาอ๋อ วันเด็กน้องเด่นโชว์น้องเด่นโชว์แฟดเบนซ์มาอีกไหมครับเดี๋ยวน้องเด่นโชว์คือใครนะเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนะครับนึกก่อน น้องเด่นโชว์แฟดเบนซ์ น้องเด่นโชว์แฟดเบนซ์ใครครับทุกคนแล้วก็นะ น้องยูน้องยูครับน้องยูชื่อน้องยูนะเจ้าของเดโซ เป็นพี่น้องห่างๆกับผมอุ้ย แป๊บนึงนะครับว้าวุ่นกับ